สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by 3สเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเชลซีกับแมนยูไนเต็ดแอสตันวิลล่ากับสเปอร์เฟิร์สดิวิชั่นเอเบลเยียมคู่ระหว่างลูเวนกับเวสเตอร์โลพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นไอร์แลนด์คู่ระหว่างโบฮีเมียนกับเชลบอร์นด็อกดากับเดอรี่ซิตี้กันแลยูไนเต็ดกับสลิโกโรเวอร์เซนต์แพทริกกับครอกซิตี้และเวสเตอร์ฟอร์ดกับแชมร็อกและนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตครับ และที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวัน ตัวเน้นตัววี ชุดโครงการ by 3สเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆ รออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิ กระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบู และเสื้อฟุตบอลสวยๆ มาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับ เพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย 33 up นะครับ หรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม 3 สเต็ปเทพกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันด้วยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตี 2:15 นาทีครับ เกมระหว่างเชลซีพบกับแมนยูไนเต็ดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชลซีต่อลูกครึ่ง ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแมนยูไนเต็ดครับที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง เชลซีเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้ง จบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชลซี ชนะ 4 แพ้ 1 โดยแพ้นิวคาสเซิล 0-2 ชนะเยอร์การ์เด้น 1-0 ชนะลิเวอร์พูล 3-1 ชนะเยอร์การ์เด้น 4-1 และชนะเอเวอร์ตัน 1-0 สิงห์บลูพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิล 0-2 เมื่อคืนวันอาทิตย์ ยังอยู่อันดับที่ 5 โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่มีแต้มเท่ากับแอสตันวิลล่าและเหนือฟอเรสต์แค่แต้มเดียว ขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก 2 นัดสุดท้ายของฤดูกาลข่าวร้ายจากเกมล่าสุดก็คือนิโคลัสแจ็กสันศูนย์หน้าตัวเก่งติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกในเกมล่าสุดช่วงลงเล่น รวมถึงเจดอนซานโชปีกขวาก็หมดสิทธิ์เจอต้นสังกัดที่แท้จริง ส่วนคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าต้องเช็คความฟิตขณะที่มาร์กิยูเวสลีย์โฟฟาน่าโอมารีคิลิแมนและซีกดูคูเร่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ ทางด้านของมิโคไลมูดิสติดโทษแบนยาวเอนโซมาเลสกากุนซือใหญ่เตรียมจัดทีมชุดที่ดีที่สุดลงสนามภายใต้ระบบ 4-2-3-1 แดน่าอาจจะดันเปโดเนโตขึ้นมายืนโดยมีโคพาเมอร์ปั้นเกมลุกอยู่ด้านหลังริมเส้นเป็นโอกาสของโนนี่มาดูเอเก้และคีแนนดูเวลลี่ฮอลห้องเครื่องเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสกับโรเบโอลาเวียโดยขยับมอยเซ่ไกลเซโดไปยืนแบ็คขวา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้เวสต์แฮม 0-2 ชนะแอตเลติกบิลเบา 4-1 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-4 ชนะแอตเลติกบิลเบา 3-0 และเสมอบอร์นมัธ 1-1 ปีศาจแดงหล่นมาอยู่อันดับที่ 16 หลังพ่ายเวสต์แฮม 0-2 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และเก็บได้แค่ 2 แต้มจาก 7 เกมลีกหลังสุด ตอนนี้สมาธิอยู่ที่ศึกยูโรปาลีกซึ่งผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับสเปอร์หลังเกมนี้ สภาพทีมจะไม่มีมัสไตเดลิก เดียโกดาโล และซานโดมาติเนส และโยชัวเซิร์เซ ส่วนเอเดนแฮฟเวนอยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกาย ล่าสุดโทบี้คอเรเยอร์กองกลางดาวรุ่งเจ็บต้นขาต้องเช็คความฟิตอีกราย เกมนี้รูเบนอาโมริมเตรียมพักตัวเก่งยกแผงเพื่อเก็บตัวเก่งเอาไว้ชิงชนะเลิศถ้วยเล็กยุโรปดาวรุ่งและสำรองอย่างคอบบี้ไมนู ลูกชอ เมสันเมาส์ วิกตอร์เลดิเลิฟ คริสเตียนเอริกเซนรวมถึงโอบี้มาตินกองหน้าดาวรุ่งจะได้รับโอกาสลงสนามต่อไป ทัศนะ2ทีมใหญ่แต่แรงจูงใจผิดกันลิบลับ สิงห์บลูต้องการชัยชนะเพื่อลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกแม้ขาดตัวหลักโดยรวมแล้วยังเหนือกว่าปีศาจแดงที่ช่วงหลังใส่เกเอ็นเล่นตามสภาพและถนอมตัวหลักดูแล้วเชลซีน่าจะชนะไม่ยากลุ้นยิงขาด2เม็ดฟันธงต่อเชลซีขย้ำ 3-1 โดยในเกมฟาดแข่งระหว่างเชลซีกับแมนยูไนเต็ดเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย 100 บาทคู่ที่ 2 นะครับ เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 1:30 เกมระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับสเปอร์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอสตันวิลล่าต่อลูกควบลูกครึ่ง ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแอสตันวิลล่าครับที่ชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนสเปอร์ชนะไปได้ 2 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะบอร์นมัธ 1-0 ชนะฟูลแลม 1-0 แพ้คริสตัลพาเลซ 0-3 แพ้แมนซิตี้ 1-2 และชนะนิวคาสเซิล 4-1 สิงห์พยองบุกเฉือนบอร์นมัธเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และเป็นชัยชนะด้วยสกอร์1-0 2 นัดที่ต่อกันในเกมลีก ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 แต้มเท่ากับเชลซี ขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก 2 เกมสุดท้ายลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกัน ข่าวร้ายจากเกมล่าสุดก็คือยูริเตเรมันกองกลางตัวเก่ง เจ็บกล้ามเนื้อขณะที่จาคอบเมอร์ฟี่มิดฟิลด์ตัวรุกโดนใบแดงติดโทษแบนส่วนมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าที่ยืมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้องพักยาวจนจบฤดูกาลกุนซืออูไนเอเมรี่เตรียมจัดชุดเก่งหน้าเป้าโอลิวัตกินยึดตำแหน่งแบบเดี่ยวๆโดยตัวรุกจะมีมอร์แกนโรเจอร์มาโกอาเซซิโอและจอห์นแมตจินขณะที่เลออนไบลี่และเดนี่มาเล่นพร้อมสอบแต่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสเปอร์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้คริสตัลพาเลซ 0-2 ชนะโบโดกลิม 2-0 เสมอเวสต์แฮม 1-1 ชนะโบโดกลิม 3-1 และแพ้ลิเวอร์พูล 1-5 ไก่เดือยทองหล่นมาอยู่อันดับที่ 17 หลังพ่ายคาบ้านต่อคริสตัลพาเลซ 0-2 ได้แค่แต้มเดียวจาก 5 เกมลีกหลังสุดแต่กลางสัปดาห์หน้า มีโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกกับแมนยูไนเต็ดเพื่อชิงตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกก็รออยู่ สภาพทีมยังขาดเจมส์แมดิสันมิดฟิลด์ตัวรุก ราดูแดกูซินกองหลัง ลูกัสเบิร์กไวกองกลาง แต่ก็จะได้ซอนฮึงมินกองหน้าเกาหลีใต้ หายเจ็บกลับมาแล้ว แต่คาดว่าเกมนี้จะไม่เสี่ยงใช้งานกุนซืออังเก้บอสเตโคกูเตรียม rotation หมุนเวียนขุมกำลัง เพื่อเก็บตัวหลักไว้เล่นในทั่วยุโรป คู่เซนเตอร์อาจจะเป็นเควินดานโซ และเบนเดวิดแดนกลางจะใช้เอซี่เกรกับปาป้าเกตคุมเกม ส่วนแนวรุกจะเป็นริชาลิซอน วิลสันโอโดแบร์หรือเดยันโคลูเชฟสกี้ที่จะได้รับโอกาส ทัศนะสถานการณ์คู่นี้เหมือนคู่ที่แล้ว แอสตันวิลล่าใส่เต็มสูบเพื่อลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกในบ้านเข้มข้นอยู่แล้ว แม้ขาดขุมกำลังไปบ้างแต่แท็กติกและขุมกำลังที่เหลืออยู่ น่าจะเอาอยู่ ขณะที่สเปอร์เล่นตามสภาพ แนวรับอ่อนอยู่แล้ว นัดนี้สิงห์พยองมีลุ้นยิงขาด 2 เม็ดฟันธงต่อแอสตันวิลล่าตอน 3-1 คู่ที่ 3 เป็นเกมเฟิร์สดิวิชั่น A เบลเยียม รอบเพลย์ออฟกลุ่มลุ้นโควต้ายุโรปในเวลา 01:45 นาทีเกมระหว่างลูเว่นพบกับเวสเตอร์โลโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอลูเว่น ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับ เป็นเวสเตอร์โลที่ชนะไปได้ 1 ครั้ง ส่วนอีก 4 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลูเว่นชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแพ้เดนเดอร์ 0-5 แพ้มิเชเลน 1-2 เสมอสตองดาลีแอด 1-1 ชนะสตองดาลีแอด 1-0 และเสมอเดนเดอร์ 4-4 ลูเว่นแพ้รวด 2 เกมหลังและได้แค่แต้มเดียวอีก 3 เกมหลัง อยู่อันดับที่ 5 ของกลุ่มเพลย์ออฟโควต้ายุโรป แต่หมดลุ้นแล้วขณะที่เหลือโปรแกรมอีก 2 เกมสุดท้าย สภาพทีมจะขาดทาเกฮิโร่ อากิโมโตะแข้งญี่ปุ่น มาติเยอร์แมเช่นกองกลาง และอันเตชุนกี้กองหลังที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือคริสโคแมนนายใหญ่ชาวเวล ยึดระบบ 4-3-1-2 คู่ด้านจะเป็นสเตฟานเมโตวิชที่ยืมตัวมาจากเวโรนาจับคู่กับเลนกิโซ4 ฟุตล่าตาข่ายด้วยกัน โดยมีโยวานมิยาโตวิชแข้งเซิร์ฟทำหน้าที่ปั้นเกม ฟอร์ม 5 ด้านหลังสุดของเวสเตอร์โลชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยแพ้สปอร์ติ้งซาเลลัว 3-4 ชนะเดนเดอร์ 4-2 เสมอมิเชเลน 2-2 ชนะมิเชเลน 3-2 และเสมอสตองดาลีแอด 1-1 เวสเตอร์โลแพ้นัดสำคัญต่อสปอร์ติ้งซาเลลัว 3-4 ในเกมล่าสุดทำให้อยู่อันดับที่ 3 กลุ่มเพลย์ออฟโควต้ายุโรปและหมดลุ้นทันทีด้วยแต้มห่าง 7 คะแนนขณะที่เหลือโปรแกรมอีก 2 เกมสุดท้าย เกมล่าสุดโดกูซานปาร์โปลัสมิดฟิลด์ชาวเติร์กโดนใบแดงถูกไล่ออกติดโทษแบนขณะที่ 2 กองหลังจอร์แดนบอสและบาการีไอดาร่าบาดเจ็บทั้งคู่กุนซือชิมมี่ซีโมดจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 แต่ต้องมาปรับทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หน้าเป้าจะเป็นมาติยาฟีกันโดยมีกรินฟินโย อันซี่ดาวีน และอีซาสกาโมโตะแข่งญี่ปุ่นที่กด 2 ประตูในเกมล่าสุดปั้นเกมสนับสนุนทัศนะทั้งสองทีมหมดลุ้นแล้วเกมนี้เล่นตามโปรแกรมลูเว่นได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ในเกมเหย้าทิ้งทวนฤดูกาลอย่างไรก็ตามเวสเตอร์โลช่วงหลังก็เข้าฟอร์มไม่น้อยแม้สลับสบอมจากเกมล่าสุดแต่องค์ประกอบยังดีเรทนี้มีลุ้นถึงบุกชนะฟันธงต่อเวสเตอร์โลฉิว 2-1 คู่ที่ 4 เป็นเกมพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลา 1:45 นาทีเกมระหว่างโบฮีเมียนกับเชลบอร์นโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โบฮีเมียนต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเชลบอร์นที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งโบฮีเมียนเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโบฮีเมียนชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะเซลิโกโรเวอร์ 1-0 ชนะกันเวย์ยูไนเต็ด 2-1 แพ้เวสเตอร์ฟอร์ด 1-2 ชนะเซนต์แพทริก 2-1 และชนะแซมร็อก 3-2 โบฮีเมียนชนะ 2 เกมหลังสุดอยู่อันดับที่ 4 ของลีกไอริชโดยการเก็บ 24 แต้มจาก 15 เกมแรกห่างจากฝูงแค่ 2 คะแนนกุนซืออาลัน เรมอนไม่มีปัญหาในการจัดทีมพร้อมจัดชุดเก่งลงสนามภายใต้ระบบ 4-2-3-1 คู่น่าจะเป็นโควีแลนด์โดยมีเดลี่รูนี่เจมส์คลาร์กลอสเทนี่เดินเกมสนับสนุนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชียร์บอลชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยชนะเซนต์แพทริก 2-1 แพ้เวสเตอร์ฟอร์ด 0-1 แพ้เดอรี่ซิตี้ 0-2 เสมอแชมร็อก 2-2 และเสมอกันเวย์ยูไนเต็ด 2-2 เซลบอนแซงชนะเซนต์แพทริก 2-1 ด้วยประตูชัยในนาทีสุดท้ายเกมล่าสุดหยุดผลงานฝืดไม่ชนะ 5 เกมลีกก่อนหน้านั้นและตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 6 ของตารางห่างจากฝูงดู 4 คะแนนกุนซือแดดเดียนดับอดีตปีกเชลซีจัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 แดนน่าจะวางมิโปโอดูเบโกยืนตรงกลางโดยมีแฮร์รี่วูดกับจอห์นมาตินขนาบข้างตรงกลางเธอแม็กอิมรอนเจ้าของประตูชัยในเกมที่แล้วคุมห้องเครื่องทัศนะทั้งสองทีมต่างชนะมาในเกมล่าสุดอย่างไรก็ตามโบฮีเมียนฟอร์มร้อนแรงแถมได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านขณะที่เชลบอนเพิ่งเรียกความมั่นใจได้จากเกมล่าสุดนอกบ้านใช้ได้แม้พ่ายมาในเกมล่าสุดแต่ก่อนหน้านั้นเจ้ารวด 3 เกมดูแลสูสีมีโอกาสบุกมายันเสมอกลับออกไปฟันธงรองเชลบอนไม่แพ้ 1-1 คู่ที่ 5 เกมพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลา 1:45 นาทีอีก 1 คู่เกมระหว่างด็อกดากับเบอร์รี่ซิตี้โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เดอรี่ซิตี้ต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นด็อกดาที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งเดลี่ซิตี้เอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของด็อกดาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแพ้แชมร็อก 0-3 ชนะคล็อกซิตี้ 3-2 เสมอเซลิโกโรเวอร์ 2-2 แพ้กันเมยูไนเต็ด 1-2 เสมอเซนต์แพทริก 0-0 ด็อกดาพ่ายยับในเกมล่าสุดหล่นมาอยู่อันดับที่ 3 ช่วงหลังมีแผ่วชนะแค่นัดเดียวจาก 6 เกมหลังสุดกุนซือเควินโดเฮอร์ตี้จัดทีมด้วยระบบ 3-4-3 แนวรุกจะวางเวอร์เรนเดวิสยืนตรงกลางขนาบข้างด้วยลุคเฮนนี่กับดักลาสเจมเทเลอร์วิงแบ็กจะส่งคอนเนอร์เคนและโอเว่นแลมแบร์คอยลากเลื้อยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเดอร์รี่ซิตี้ชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะคล็อกซิตี้ 2-1 ชนะเซนต์แพทริก 1-0 ชนะเชลบรอน 2-0 แพ้เวสเตอร์ฟอร์ด 1-2 และชนะสลิโกโรเวอร์ 3-0 เดอรี่ซิตี้เดินเครื่องเต็มสูบชนะรวด 3 เกมหลังสุดแซงขึ้นมาอยู่รองจ่าฝูงโดยแต้มเท่ากับแชมร็อกโรเวอร์กุนซือเชียร์แนนลิสจัดทีมด้วยหมาก 5-3-2 คู่แรกจะวางกาวินไว้จับคู่กับเลียมบอยลาตะข่ายด้วยกันโดยมีอดัมโอไลลี่คลาวินเซนเตอร์และไมเคิลดัฟฟี่เดินเกมกลางสนามแนวรับเควินโฮเจ้าของประตูชัยในเกมล่าสุดพร้อมเป็น1ใน3เซนเตอร์แบ็กทัศนะด็อกดาพ่ายมาในเกมล่าสุดช่วงหลังซ้อมฝืดลงไปแต่เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ตามเดอรี่ซิตี้เข้าฟอร์มคว้าชัยอย่างต่อเนื่องดูแล้วชั่วโมงนี้ฟอร์มร้อนแรงเกินห้ามใจเกมรุกมีทีเด็ดที่หลากหลายมีโอกาสบุกมาคว้า3แต้มกลับบ้านฟันธงต่อเดอรี่ซิตี้เชื่อ 2-1 คู่ที่ 6 เป็นเกมพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์อีก1คู่ในเวลา 1:45 นาทีเช่นกันนะครับเกมระหว่างกันเมยูไนเต็ดพบกับสลิโกโรเวอร์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้กันเมต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน5เกมหลังสุดนะครับเป็นการเมยูไนเต็ดที่เอาชนะไปได้2ครั้งสลิโกโรเวอร์เอาชนะไปได้1ครั้งลี2ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม5นัดหลังสุดของการเมยูไนเต็ดชนะ1เสมอ1แพ้3โดยแพ้เวสเตอร์ฟอร์ด 0-1 แพ้โบฮีเมียน 1-2 แพ้เซนต์แพทริก 0-2 ชนะด็อกดา 2-1 และเสมอเชลบอน 2-2 การเมยูไนเต็ดพ่ายรวด3เกมติดต่อกันหล่นมาอยู่อันดับที่ 8 เหนือโซนเพลย์ออฟ 8 คะแนนกุนซือจอห์นคลาวฟินจัดทีมด้วยระบบ 3-5-2 คู่หน้าจะวางซีแลนโทเลสกับโมเสสไดเออร์จับคู่กันโดยมีคอนเนอร์แม็กคอแม็กแพทริกฮิกกี้และเดวิดเฮอร์ลี่คุมแดนกลางฟอร์ม5นัดหลังสุดของสลิโกโรเวอร์เสมอ 2 แพ้ 3 โดยแพ้โบฮีเมียน 0-1 แพ้แชมร็อก 0-2 เสมอด็อกดา 2-2 เสมอคอกซิตี้ 1-1 และแพ้เดอรี่ซิตี้ 0-3 สลิโกโรเวอร์ออกสตาร์ทย่ำแย่ได้แค่ 2 แต้มจาก 5 เกมลีกหลังสุดอยู่บ๊วยมีแค่ 9 แต้มในฤดูกาลนี้กุนซือจอห์นรัชเชลจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 โดยมีเฟรนแซรี่แรมโบโตยืนหน้าเป้าขณะที่วิลเลียมพิชเจราร์ดโอเว่นเอลดิงเซียนคาวานัสปั้นเกมลุกอยู่ข้างหลังทัศนะทั้งสองทีมช่วงหลังผลงานไม่ดีอย่างไรก็ตามการเมยูไนเต็ดได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่สลิโกโรเวอร์ยังไม่ฟื้นเกมรับค่อนข้างอ่อนดูแล้วการเมยูไนเต็ดมีโอกาสเบียดคว้า3แต้มลุ้นยิงขาด2เม็ดฟันธงต่อการเมยูไนเต็ดสอย 3-1 คู่ที่7นะครับยังอยู่กันที่เกมพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลา 1:45 นาทีเกมระหว่างเซนต์แพทริกกับครอปซิตี้ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เซนต์แพทริกต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน5เกมหลังสุดนะครับเป็นเซนต์แพทริกครับที่ชนะไปได้4ครั้งเสมอ1ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม5นัดล่าสุดของเซนต์แพทริกชนะ1เสมอ1แพ้3โดยแพ้เชียร์บอล 1-2 แพ้ดอลลี่ซิตี้ 0-1 ชนะการเมยูไนเต็ด 2-0 แพ้โบฮีเมียน 1-2 และเสมอด็อกดา 0-0 เซนต์แพทริกแพ้3จาก4เกมหลังสุดหล่นมาอยู่อันดับที่ 5 ตามหลังจ่าฝูง 4 คะแนนกุนซือสเตฟานเคนนี่จัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกจะวางเมสันเมเลียนยืนตรงกลางประสานงานกับซาซารีเอลบูเซดีและไอเดนคีนาตรงกลางเป็นคริสโตเฟอร์ฟอร์เรสเตอร์เจมส์เลนนอนและเคียนเลวีทำงานร่วมกันฟอร์ม5นัดหลังสุดของคอกซิตี้ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแพ้เดอรี่ซิตี้ 1-2 แพ้ด็อกดา 2-3 เสมอแชมร็อก 1-1 เสมอสลิโก้โรเวอร์ 1-1 และชนะเวสเตอร์ฟอร์ด 2-1 ครอกซิตี้แพ้รวด 2 เกมหลังและได้แค่ 2 คะแนนใน 4 เกมล่าสุดอยู่อันดับที่ 9 พื้นที่เพลย์ออฟหนีตกชั้นโดยห่างโซนปลอดภัย 8 คะแนนกุนซือทิมแคนซี่เพิ่งลาออกเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการสรรหาโค้ชใหม่ แต่คาดว่าจะยึดระบบในการเล่นเหมือนเดิมเป็น 3-4-2-1 หัวหอกจะเป็นเดน่าลีโอแดเนียลแข้งดัตที่ทำประตูในเกมล่าสุดประสานงานกับชอนเมอรี่และคาเชลโอซุลิแวนปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นดาราสโคลี่กับเอวานแม็กลาฟลินผนึกกำลังร่วมกันทัศนะทั้งสองทีมอาจจะไม่อยู่ในช่วงที่มีฟอร์มที่ดีนัก อย่างไรก็ตามเซนต์แพทริกได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์รวมถึงความพร้อมผิดกับคล็อกซิตี้ที่โค้ชเพิ่งประกาศลาออกอยู่ในช่วงสูญญากาศเกมนี้ไม่พร้อมลบดูแล้วเซนต์แพทริกน่ากดขา 2 เม็ดไม่ยากฟันธงต่อเซนต์แพทริกฉิว 2-0 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 ครับเกมพรีเมียร์ดิวิชั่นไอร์แลนด์ในเวลา 1:45 นาทีเกมระหว่างวอเตอร์ฟอร์ดพบกับแชมร็อกโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แชมร็อกต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแชมร็อกที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนวอเตอร์ฟอร์ดเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของวอเตอร์ฟอร์ดชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะการเมยูไนเต็ด 1-0 ชนะเชลบอล 1-0 ชนะโบฮีเมียน 2-1 ชนะเดอร์ลี่ซิตี้ 2-1 และแพ้คอกซิตี้ 1-2 วอเตอร์ฟอร์ดร้อนแรงชนะรวด 4 เกมลีกติดต่อกันขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 และห่างจากฝูงแค่ 5 คะแนนกุนซือจอห์นโคแมนพร้อมจัดชุดเก่งภายใต้มา 4-3-1-2 ผู้น่าจะวางแพรแดกอามอนกับทอมมี่โรเนแกนซันโวร่วมกันโดยมีคอแนนนูแนนสมบทเพลย์เมเกอร์เดินเกมอยู่ข้างหลัง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแชมร็อกชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะด็อกดา 3-0 ชนะสลิโก้โรเวอร์ 2-0 เสมอครอกซิตี้ 1-1 เสมอเชลบรอน 2-2 แพ้โบฮีเมียน 2-3 แชมร็อกชนะรวด 2 เกมหลังแบบไม่เสียประตูแซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงด้วยผลตามประตูที่เหนือกว่าเดอร์รี่ซิตี้ 7 ประตูกุนซือสเตฟานแดดลี่จัดทีมด้วยระบบ 5-3-2 คู่หน้าจะเป็นดารานิวเจนกับอารอนกีนโดยมีเกรแฮมเบิร์กที่ทำประตูในเกมล่าสุดแมตต์ฮีลี่และแจ็คไบรท์คุมเกมแดนกลางร่วมกันทัศนะวอเตอร์ฟอร์ดฟอร์มยอดเยี่ยมชนะ 4 เกมหลังสุดแถมได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ในเกมนี้ขณะที่แชมร็อกรองแชมป์ฤดูกาลที่แล้วกลับมายึดจ่าฝูงหลังชนะสวยงามในเกมล่าสุดแม้มาเยือนแต่ผลงานยังคงเจอกันช่วงหลังแชมร็อกชนะเกือบหมดนัดนี้ดูแล้วยังดีกว่ามีสิทธิ์เก็บ 3 แต้มฟันธงต่อแชมร็อกร้อนแรง 2-1 และนี่คือทีเด็ด 3 สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคมนะครับใส่เลยเชลซีแอสตันวิลล่าเวสเตอร์โลเชลบอร์นเดอร์ลี่ซิตี้การเวยูไนเต็ดเซนต์แพทริกและแชมร็อกมั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆโดยในเกมฟาดแข่งระหว่างเชลซีกับแมนยูไนเต็ดเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33UP 33UP อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย 100 บาท ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกัน ก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม ในกลุ่ม @33UP กันได้เลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @33UP เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าและตามด้วย 33UP นะครับ หรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม 3สเต็ปเทพกันได้เลยครับ และพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ